สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งมีที่ดินแปลงผ่อนมานำเสนอนะคะ ที่ดินแปลงนี้ขนาด 117 ตารางวานะคะ เป็นที่ดินถมแล้ว แล้วก็เป็นที่ดินวิวเขานะคะ พิกัดจะอยู่หมู่ 7 ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินตรงนี้ทำเลดี เพราะว่าจะอยู่ใกล้กับแมคโครนะคะ ห่างจากแมคโครประมาณ 5 กิโลนะคะ ห่างจากตัวเมืองนครนายกก็ประมาณ 6 กิโลนะคะ จะเดินทางสะดวกสบายนะคะ แล้วก็จะอยู่ถนนเส้นด้านนี้จะเป็นเขาพระเขาไม้พวงนะคะและจะมีรถวิ่งสัญจรอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเจ้าของให้ผ่อนได้ถึง 40 งวดเลยนะคะ ดาวเพียง 136,000 บาทเองนะคะ ตรงนี้เปิดขายถ้าคิดเป็นตารางวาก็คือตารางวาละ 8,000 บาท ขนาดก็คือ 117 ตารางวานะคะ แล้วก็ถ้าดาวก็คือดาว 136,000 บาท แล้วที่เหลือผ่อนเดือนละ 20,000 บาท 40 เดือนนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปดูที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านหน้าโครงการนะคะ ด้านหน้าโครงการเนี่ยจะเป็นติดถนนเขาพระเขาไม้พวงเลยนะคะ ด้านนี้จะเป็นถนนกว้างๆมากๆเลยนะคะ รถ10ล้อสามารถสวนกันได้นะคะ อันนี้สะดวกสบาย ด้านนี้นะคะ ขวามือเหล่งเนี่ยจะมาจากเส้นเขาพระเขาทุเรียนนะคะ เลี้ยวเข้ามาแค่ประมาณสัก 500 เมตรนะคะ ก็จะถึงโครงการของเรานะคะ โครงการของเราจะเห็นวิวเขาด้านหน้าค่อนข้างสวยนะคะ ตรงนี้แปลงที่เราเปิดผ่อนจะเป็นแปลงที่มีศาลาตรงนู้นนะคะสองหลังนะคะ จะเป็นที่ดินที่ถมแล้ว แปลงอื่นนี่เราขายไปหมดแล้ว จะเหลือแค่แปลงเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นที่ดินถมแล้วนะคะ เดี๋ยวเหล่งพาเข้าไปดูนะคะที่หน้าแปลงนะคะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ตัวด้านหน้านะคะ ด้านเนี้ยกว้าง 29 เมตรนะคะ แนวยาวด้านเนี้ย 16 เมตรนะคะ ประมาณ แล้วก็เจ้าของอะค่ะเขาลงหินคลุกไว้แล้วนะคะ ในแปลงเนาะ แล้วก็มีปลูกต้นไม้ มีกล้วยนะคะ ลงไทรเกาหลีไว้ให้ แล้วก็มีต้นมะม่วงปลูกให้เนาะ ตัวที่ดินของเรานะคะ หันหน้าออกถนนคอนกรีต เดี๋ยวเขากำลังทำถนนคอนกรีตตรงนี้ให้เนาะ ตอนนี้เขากำลังฝังท่อให้นะคะ ตัวถนนเนี่ยกว้าง 5 เมตรนะคะ ตรงนี้ อันนี้กำลังลงท่อ เดี๋ยวก็ลงคอนกรีตให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนบ้านเริ่มมีสร้างแล้วเนาะ ตรงนี้ ในตัวที่ดินของเรา นะคะ เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ขนาด 117 ตารางวา ให้ผ่อนได้ 40 เดือน หันหน้าออกด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะคะ อันนี้ตัวศาลานี้เขาไม่ได้ให้เนาะ เจ้าของเขาไม่ได้ให้ อันนี้ให้ดูวิวเขาเนาะ ไฟฟ้าแปลงนี้นะคะ ได้ขอไฟฟ้าชั่วคราวเข้ามาแล้วเนาะ ลูกค้ามาขอต่อได้เลย ด้านหลังนะคะ อันนี้จะมีด้านหลัง เราติดกับเพื่อนบ้าน แล้วก็หลังจากเพื่อนบ้านอีกแปลงหนึ่งอะค่ะ จะเป็นคลองนะคะ คลองแล้งเนาะ ตรงนี้นะคะ ทำเลดี เพราะว่าจะอยู่ใกล้กับเมืองเนาะ เข้าเมืองเข้าไปแมคโครอะค่ะ แค่ 5 กิโลเอง 5 กิโลอยู่ต่างจังหวัดนี่วิ่งแป๊บเดียวนะคะ ก็ถึงละ เข้าตัวเมืองก็ 6 กิโลกว่า ใกล้ตลาด ใกล้โรงพยาบาลนครนายกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็แวดล้อมตรงนี้ก็จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ มีรีสอร์ทนะคะ เพราะว่าตรงนี้อยู่ตำบลเขาพระเนาะ เขาพระก็มีรีสอร์ทค่อนข้างเยอะ มีร้านกาแฟ มีคาเฟ่ แล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ำเนาะ ตรงเนี้ยห่างอ่างเก็บน้ำห้วยปือประมาณ 7 กิโลนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์เนาะ ลูกค้าจะไปเที่ยวน้ำตกนะคะ ก็ใกล้นะคะ ก็จะมีน้ำตกลานรักนะคะ น้ำตกเขาน้ำโจรนะคะ หรือจะไปเขื่อนขุนด่านนะคะ ตรงนี้ไปเขื่อนขุนด่านก็ประมาณสัก 20 กิโลนะคะ ตรงนี้ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ประมาณ 90 กิโลนะคะ ประมาณนะคะ ตรงเนี้ยก็เดินทางก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ใกล้กับวัดเขาพระนะคะ ห่างจากวัดเขาพระก็ประมาณ 2 กิโลนะคะ ใกล้ๆสุดเลยตรงนี้ ก็ที่แปลงนี้จะติดกับที่แปลงที่เหล่งซื้อไว้ เหล่งก็ซื้อไว้แปลงที่ติดกันนะคะ เป็นแปลงติดกัน ถ้าลูกค้าท่านไหนถ้ายังไม่มีเงินก้อนนะคะ ก็สามารถก็มาวางดาวได้นะคะ อย่างที่เหล่งแจ้งก็คือมันขนาด 117 ตารางวา ตารางวาละ 8,000 บาท ลูกค้าสามารถผ่อนได้ 40 งวดนะคะ ลูกค้าดาว 136,000 บาทนะคะ ส่วนที่เหลือค่ะ ก็แบ่งจ่าย 40 งวด ก็คือประมาณงวดละ 20,000 บาทนะคะ อันนี้นะคะ อย่างบางท่านก็คือยังไม่มีเงินก้อน ลูกค้า วางดาวแล้ว ลูกค้าจะมาปลูกบ้านมาทำอะไรก็ทำได้ เพราะไฟตรงนี้ก็มีละ เขาขอไฟชั่วคราวไว้ละ อันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ หากลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าโทรหาเหล่งได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 13 เมตรเนาะ แล้วก็ หันหน้านะคะ ทางถนนเนี่ยถนนโครงการเนี่ยเป็นทิศตะวันออกนะคะ ลูกค้าโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ 0915466541 หรือจะ add ไลน์มาที่ @leng789 หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอลูกค้าได้เลยนะคะ แปลงสวยๆ เงินผ่อนมีมาไม่เยอะนะคะ ถ้าลูกค้าชอบนะคะ นัดมาดูได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ